สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เรายังอยู่กันที่ Beside Bed Workout Challenge กันอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ ของเราแล้วนะคะ แต่ว่าต่ายกลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาอัดวิดีโอให้ริมสระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ต่ายอยู่ที่จาการ์ตานะคะ ประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่ท่า warm up เหมือนเดิมนะคะทุกคน ไปต่อกันเลยนะคะ ก้ม เอียงขวา เงยหน้า ซ้าย ก้ม ขวา เงยหน้า ซ้าย หมุนเป็นวงกลมนะคะ อ่า สลับนิดนึงนะคะ ทีนี้ ก้ม ซ้าย เงยหน้า ขวา ก้ม ซ้าย เงยหน้า ขวา ทีนี้หมุนเป็นวงกลมนะคะ อ่า ทีนี้หมุนแขนเหมือนเดิมค่ะ หมุนแขนเข้านะคะ warm up หัวไหล่นิดนึง อ่า หมุนแขนออกนะคะ อ่า ต่อไปหมุนเอวนะคะ ลมมาค่ะ ลมมาได้ยินเสียงลมไหมคะทุกคน อ่า warm up ขอเตะขาสูงนิดนึงนะคะทุกคน หนึ่ง สอง เกร็งหน้าท้องเยอะยัง warm up อยู่นะคะ สาม ให้ดูด้านข้าง ห้า หก ทำช้าๆนะ เดี๋ยวเซนะคะ สอง สาม สิบสี่ ห้า ขอยี่สิบครั้งนะคะ หก เจ็ด แปด ยี่สิบ โอเคค่ะ สะบัดมือสะบัดเท้านะคะ สะบัดข้อมือข้อเท้า เดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะคะ แต่ขออธิบายท่าให้ฟังวันนี้เราจะมีการเปลี่ยนท่านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเริ่มเก่งขึ้นกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน ท่า plank ยังทำเหมือนเดิมนะคะ สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะคะ ท่าที่สองเป็นท่า hover เหมือนเดิม ทุกคนน่าจะทำจำได้แล้ว ทำหลังเป็นโต๊ะ เข่าไม่ติดพื้น แล้วก็เหยียดขาไปข้างหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ท่าที่สามของเราจะมีการเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกคนเริ่มเก่งกันขึ้นแล้วใช่ไหมคะ จะเป็น side squat แต่ว่าจะมี rope pulling ด้วยนะคะ ให้ทำแบบนี้ ก้าวขาไปข้างๆ แล้วก็ดันสะโพกไปข้างหลัง แล้วก็ pull แบบนี้ แล้วก็ดึงกลับมา โอเคไหมคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง ก้าวขาไปข้างๆ ดันก้นข้างหลัง แล้วก็ pull แบบนี้นะคะ อ่า โดยที่ทุกคนจะไม่แทงเข่าไปข้างหน้าแบบนี้นะ อันนี้คือทำผิดนะคะ ส่วนส่วนใหญ่จะทำผิดกัน มันจะเป็นสองจังหวะนะคะ มาข้างๆก่อน แล้วก็ดันก้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อย pull โอเคไหมคะ ต่อไปท่าที่สี่ คือ curtsy เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าทีนี้เราจะเป็น curtsy ผสมกับ lateral pull down นะคะโอเคไหมแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปทำให้ดู curtsy ใช่ไหมคะ lateral pull down แบบนี้ได้หัวไหล่ด้วยได้แขนด้วยนะคะเหมือนกับว่าถอนสายบัวอาจจะแต่จะตกน้ำ <laughs> ถอนสายบัวแบบนี้ค่ะ ย่อลงแบบนี้นะคะ ก้าวแคบย่อลึกไขว้ลึก ก้าวแคบไขว้ลึกย่อลึกแล้วก็พูลงมาแบบนี้นะคะได้สิต่อไปสุดท้ายท่า squat ของเราเหมือนเดิมนะคะ squat punch เอาให้เก่งไปเลยค่ะ ยี่สิบครั้งเหมือนเดิมนะคะโอเคห้าท่าของเรานะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ท่าแพลงสามสิบวินะคะทุกคน อาจจะนับนะคะทุกคนอ่านอนคว่ำลงไปนะคะหัวหัวข้อศอกตรงกับหัวไหล่นะคะไปจะนับห้า สี่ สาม สองแล้วเราเกร็งหน้าท้องนะคะเป็นเหมือนดึงประตูบานเลื่อนเข้าขมิบ อ่าก้นนะคะขมิบบริเวณช่องคลอดนะคะแล้วก็ดันตัวลุกขึ้นนะคะหนึ่งสองสาม เกร็งเอาไว้ค่ะสามสิบวินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่หลังตรงนะคะห้าหายใจเข้าออกปกติห้ามกลั้นหายใจค่ะ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ดึงหน้าท้องเอาไว้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบเยี่ยมมากค่ะทุกคน โอเคเซตหนึ่งของท่าที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าเหนื่อยไหมคะทุกคนเป็นไงคะชอบไหมคะบรรยากาศ ดูสดใสใช่ไหมคะอ่าบางทีเราก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะจะได้ไม่เบื่อ หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงต่ายนะคะ อ่าท่าที่สองค่ะอ่าไม่ใช่เซตที่สองของท่าแรกนะคะเหมือนเดิม ค้างไว้นะคะลงไปก่อนไปนับแล้ว ขึ้นพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามเกร็ง อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเยี่ยมมากค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะท่าแรกของเรา หายใจเข้าลึกๆค่ะทุกคน หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบเป่าปาก หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบเป่าปาก สอง หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบเป่าปาก สามเยี่ยมมากค่ะต่อไปท่าที่สองของเรานะคะ hover ทุกคนจำได้เนาะตั้งคลานเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเข่าเราจะไม่ติดพื้นนะคะแล้วก็หลังจะต้องตรงเป็นโต๊ะนะคะเกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลาโอเคมาค่ะยี่สิบครั้งนะคะทุกคนพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยค่ะเหยียดขาตรงๆพอนะคะเกร็งหน้าท้องเอาไว้ สองให้หลังเป็นโต๊ะนะคะ สามเข่าไม่ติดพื้น สี่เราเริ่มเกร็งแล้วเราทำได้ ห้าศอกตึง หก เจ็ด เกร็งหน้าท้องเอาไว้แปด หายใจออกเก้าหายใจเข้าหายใจออกสิบตอนถีบหายใจออก สิบเอ็ดเกร็งหน้าท้องเอาไว้ค่ะทุกคนสิบสองหลังตรงสิบสามเข่าไม่ติด สิบสี่ สิบห้าสู้สู้ค่ะทุกคนสิบหก เจ็ด สิบแปด สองทีสิบเก้าทีเดียว ยี่สิบเยี่ยมมากเย้ สองท่าผ่านไปแล้วนะคะ ท่าที่สามนะคะทุกคน มาค่ะ เอ่อ squat pulling นะคะ rope pulling เริ่มต้นนะคะขาติดแบบนี้แล้วก็ หนึ่งนะคะทุกคนนะทำได้นะ สองแบบนี้นะคะเก้า ดันสาม เก้า ไปข้างๆแล้วก็ดันสะโพกข้างหลังสี่แล้วนะคะทุกคน เก้า ห้า หกเห็นไหม เก้าไปข้างๆสะโพกไปข้างหลัง เจ็ดขอยี่สิบทีนะคะ แปด เก้า สิบทุกคนน่าจะลุ้นว่าแต่จะตกน้ำหรือเปล่านะคะ สิบเอ็ดไม่แทงเข่านะคะก้าวข้างๆดันสะโพกไปข้างหลังสิบสอง คู่สิบสามชักแรงๆดึงแรงๆ สิบสี่ออกแรงที่หลังไว้นะคะ สิบห้าเก่งมากค่ะทุกคนอีกสักห้าที สิบหก เข่าไม่แทงนะคะสิบเจ็ดดันสะโพกไปข้างหลังจะได้สะโพกได้ขานะคะ สิบแปดอีกสองที สิบเก้าทีหนึ่ง ยี่สิบเยี่ยมมากค่ะทุกคน สามท่าผ่านไปแล้วค่ะทุกคนเรามาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เก่งมากหายใจเข้าลึกๆทางจมูก ท้องป่องหายใจออกปอกปากช้าๆท้องแฟบ หนึ่งขออีกสองที่ค่ะ สองอีกที่หนึ่ง สามเยี่ยมมากค่ะทุกคนท่าต่อไปนะคะ Kirsty Lunge Lateral Pull Down แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไต่จะนับห้าสี่สามสองหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราเริ่มพร้อมกันเดี๋ยวแต่ทำให้ดูก่อนก็ได้นะทุกคนก้าวแคบแบบนี้ใช่ไหมคะก้าวแคบก้าวนิดเดียวไขว้ลึกย่อลึกผูอ่า ก้าวแคบย่อลึกไขว้ลึกผูโอ้แต่กลัวตกน้ำด้วย <laughs> แต่ขอทำด้านข้างอย่างนี้นะอ่าโอเค ทุกคน พร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม ขาชิดก่อนนะก้าวแคบ ย่อลึกไขว้ลึกคู่หนึ่ง ก้าวแคบ ย่อลึกไขว้ลึกคู่สองขอยี่สิบนะคะ สาม ย่อลงไปจนเข่าเกือบติดพื้นเลยนะสี่ชูแขนไว้ ย่อแล้วค่อยดึงห้าแบบนี้นะคะขอยี่สิบที่ หกอ่าเห็นไหมเราได้ กล้ามเนื้อหลังด้วยแขนด้วยนะคะ ตรงใต้ขอบเสื้อในที่มันชอบปลิ้นๆนะคะท่านี้ช่วยได้นะคะเจ็ดแล้วเนาะ แปด ทำไปด้วยพูดไปด้วย เก่งหน้าท้องเอาไว้นะคะเก้า สิบ สู้ๆค่ะครึ่งทางแล้ว สิบเอ็ด สิบสองเยี่ยมมากค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สองที่ค่ะ สิบเก้าทีหนึ่ง ยี่สิบเย้ สี่ท่าค่ะทุกคนหายใจเข้าลึกทางจมูก หายใจออกเป่าปาก หนึ่ง หายใจเข้าลึกทางจมูก หายใจออกเป่าปาก สองอีกทีนึงหายใจเข้าลึกทางจมูก หายใจออกเป่าปาก สามอีกทีนึง สี่โอเคต่อไปนะคะ squat punch ของเราน่าจะจำกันได้แล้วแหละนะ ก็คือยืนตัวตรงแบบนี้กางขาออกแยกเท่ากับสะโพกนะคะ ย่อตัวลงนะคะโดยที่เหมือนเรานั่งเก้าอี้นะคะไม่แทงเข่านะแล้วเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะ อ่ะหนึ่ง สองสาม squat punch หนึ่ง ขอยี่สิบนะคะ สองเยี่ยมมาก สามสู้สู้ สี่เกร็งหน้าท้องเอาไว้ ห้า หกพับสะโพกไปข้างหลัง เจ็ดพับสะโพกไปข้างหลัง แปดพับสะโพกไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอู้พับสะโพก สิบสี่พับเก่งเก่งเก่งท้อง สิบห้าสู้สู้อีกนิดเดียว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าทีนึงค่ะ ยี่สิบเย้ เก่งมากค่ะทุกคน โอ้ครบแล้วนะคะสิบนาทีในการออกกำลังกายของเราต่อไปนะคะยืดกล้ามเนื้อกันนะทุกคนมาค่ะ ชูแขนขึ้นนะหายใจเข้าลึก พาแขนไปข้างๆนะคะ ใช้ข้อศอกงัดเหนือข้อศอกหมุนไป อากาศดีมาก อีกข้างหนึ่งนะคะ ดันหัวไหล่ขึ้นนะดัน หัวไหล่ไปข้างหลัง แต่ยังไม่ตกน้ำนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่า โค้ชต่ายจะตกน้ำไหมเนี่ย ต่ายก็กลัวเหมือนกันค่ะ มาค่ะ ต่อไปนะคะมายืดข้างล่างกันนะคะก้าวขาไปข้างหน้านะคะ ยืดหน้า สะโพกของขาข้างหลังนะคะขาข้างหลังของเรา ตึงไหมคะทุกคนนะเสร็จแล้วดึงขาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ เหยียดเข่าออกไปนะคะก้มแตะถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรจับแค่ข้อเท้าได้จะยืดบริเวณตรงนี้นะคะต้นขาด้านหลังของขาด้านหน้า สลับข้างนะคะ ก้าวขาอีกข้างไปข้างหน้านะคะ ยืดตรงนี้ อากาศดีน่าอาบแดดมากค่ะทุกคน ก้าวขาขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็เหยียด เอามือเลื่อนลงมาให้ตึงบริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วหมุนตัวมาข้างหน้าแบบนี้นะคะก้มลงแตะพื้นนะคะ เอาที่ได้นะคะทุกคน ไต่มือมาทางขวา จับข้อเท้าขวา ไต่มือมาทางซ้ายจับข้อเท้าซ้ายนะคะ กลับมาตรงกลางนะคะ ยืดตัวขึ้นช้าๆหายใจเข้าออก เสร็จแล้วหาที่เกาะนะคะ ยืดต้นขาด้านหน้านิดนึง หาที่เกาะด้วยนะเดี๋ยวล้มนะคะแต่ไม่มีที่เกาะ แต่ว่าไต่ก็ทรงตัวอยู่พอได้ คลายกล้ามเนื้อของเรานะคะ อ่าต่อไปนอนคว่ำลงไปนะคะโอ้โหต่ายนี่ผูกพันกับพื้นตรงนี้มากเลยนะทุกคนอ่าดันตัวลุกขึ้น เสร็จแล้วนะคะชันปลายเท้าขึ้น downward dog ค่ะ เขย่งเท้าไปมานะคะ ยืดน่องนะคะ เสร็จแล้ววางเข่าลงค่ะ นั่งลงตรงที่ส้นเท้า Child Pose นะคะ ยืดหัวไหล่ไป ครบแล้วค่ะ วันนี้วันที่สิบของเราเหงื่อออกไหมคะ ทุกคนเหงื่อออกเหมือนต่ายไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันวันที่ สิบเอ็ด นะคะ วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ